Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
อ้อมแขนที่เธอกอดฉันยังอุ่นเสมอ เป็นเหมือนพลังจากเธอให้ฉันก้าวไป นานนานมาจนวันนี้ ทุกทีฉันยังอุ่นใจ เธออยู่ตรงนี้เธอเป็นคนดีคนเดิม
แม้อาจเป็นได้เพียงความฝันของเธอแต่เธอจะรู้บ้างไหม เธอก็คือลมหายใจของฉัน หากไม่มีเธอ วันนี้คงไม่มีฉันความฝันคงเป็นแค่ฝันใจฉันคงไม่มีความหมายความรักที่เธอให้ฉันวันนั้นมันมีค่ามากมาย ไม่รู้จะมีสิ่งไหน มามอบให้เธอแทนคำว่าขอบคุณ จะมีแค่เพียงใจฉัน มอบให้เธอแทนคำว่าขอบคุณ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
น้องๆ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
บอกแล้วว่านี่คือโชว์ชุดพิเศษจากเหล่าแชมเปี้ยนของเรานะครับซึ่งวันนี้มีงานเป็นของตัวเองกันแล้ว ใช่ไหมทุกคนมีซิงเกิลหมดเลย
ค่ะ
นะฮะก็ติดตามกันได้
ก็เป็นโครงการที่เราทำเพลงให้กับเด็กๆในรายการ Kik Duu ที่เป็นแชมป์นะครับหรือว่าคนที่มีความสามารถน่าสนใจ
เอาละครับก็นี่ก็คือฝากไว้นะครับสำหรับเพลงเพราะๆจากน้องๆอดีตแชมป์ของเรานะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องปิดโหวตครับ
ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้รู้ผลกันแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับตอนนี้เราไปดูกันก่อนว่าแชมป์ฤดูกาลที่แล้วอ่างทองเขาเอาเงินไปทำอะไร
เงินรางวัล 1 ล้านบาท จากรายการ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน และ AIS 3G 2100 ได้นำมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่ง ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการวางโครงสร้าง และจะเป็นตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ในอนาคต
ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะคะที่มอบให้กับพวกเรานะคะ
เราจะสู้ต่อไปนะครับ
เอาละครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาดูคะแนนกันแล้วนะครับใครจะเป็นแชมป์ล้านที่2นะครับเริ่มจากคะแนนของทีมอ่างทองครับน้องน้ำฟ้าจากอ่างทองกรรมการพร้อมไหมครับ คะแนนของเธอคือ โอ้โหรู้ว่าคะแนนต้องสูงแน่ๆนะครับแต่จะเป็นเท่าไหร่
โอ้
โอ้โหแจกแล้ว เต็ม
ได้คะแนนเต็ม เขาเรียก
10,000 คะแนนเต็มเต็มไป
ฮะ เรียกว่าได้คะแนนเต็มไม่เป็นไรครับ
วันนี้อ่างทองคะแนนในการทำ3รอบเต็มหมดนะครับ100 200 10,000
โอเค
เต็มหมดเลยครับ
ช่างเขาครับไม่เป็นไร เรื่องของเขานะ
เราดูโหวต
เราดูเดี๋ยวเราดูว่าโหวตเราจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเรามาดูคะแนนดิบทางด้านของน้องก๊อฟก่อน
กรรมการ ครับ
นะฮะคณะกรรมการนะครับคะแนนของน้องก๊อฟจากกำแพงเพชรคือ เห็นไหมเรา อย่างน้อย ก็ไม่เสียใจมาวันนี้จัดเต็มที่เราถือว่าเป็นยอดฝีมือปะทะกัน
ใครไม่ได้รางวัลไปก็ไม่ต้องเสียใจ
ไม่เสียใจแล้ววันนี้อยู่
ทำดีมากทั้งสองทีม
สุดท้ายอยู่ที่คะแนนโหวตแล้วเอาคุณดูมาดูเองครับคะแนนโหวต
ใช่แล้วครับ มาดูคะแนนโหวตของจังหวัดอ่างทองก่อนนะครับนี่คือผลชี้ชะตาว่าล้านที่2จาก AIS จะเป็นของใครนะครับ และคะแนนโหวตของอ่างทองคือ น่าจะหลักแสนนะครับ น่าจะเต็มตัวเลขที่เรามีครับหลักแสนครับ เคยทำไว้ถึง 200,000นะครับ เลข9เลข6เลข1 9 2เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้โห
259,169 โหวตครับ
259,100
250,000 แก่ๆเกือบ 260,000 9,000
259,169 แปลว่าคะแนนโหวตของกำแพงเพชรต้องได้เกินกว่า 259,369 จึงจะได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เฉพาะโหวตของกำแพงเพชรควรจะเกิน 259 369
เอาครับเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าคะแนนโหวตของกำแพงเพชรมากกว่า 259,369 กำแพงเพชรจะได้เงินล้านที่2 และคะแนนโหวตของกำแพงเพชรคือ
กำแพงเพชรเป็นแชมป์ ครับ เอาล่ะ
259,369
โอ้เดาไม่ถูก เดาไม่ถูกครับ มีโอกาสทั้งคู่นะครับตอนนี้คะแนนโหวตสูงมาก 4 0 5 6เท่าไหร่ 7 มาไม่ถึงครับ โอ้
แรงโหวตของอ่างทองที่เยอะจริงๆและโหวตของอ่างทองนี่เยอะจริงๆนะฮะ
ต้องยอมต้องยอม ต้องยอมครับ
แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ ก็ถือว่าวันนี้กำแพงเพชรก็ทำได้ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
ทำได้ดีแล้วครับ โหวตเยอะกว่าเดิมนะฮะ
โหวตเยอะกว่าเดิมนะฮะไป170,000กว่านะครับ
170,000
170,000กว่านะฮะกำแพงเพชรก็อยู่ที่ 186,504 คะแนนนะรวมโหวตด้วยนะฮะ
ก็คือ 176,000ฮะ ถือว่าเป็นรองแชมป์นะครับรับเงินรางวัล100,000
ครับ
บาทครับ
100,000 บาทครับ
และแน่นอนครับ แชมป์ฤดูกาลล่าสุดและกลายมาเป็นแชมป์ รับเงินล้านที่2จาก AIS 3G
2,100 คือ
2100 คือ อ่างทองครับ ทำคะแนนได้เรียกว่าครบถ้วน
ไปหมด มาก่อนเป็น200,000เนี่ยเอานี้ไม่มากกว่าเดิมอีก อันนี้มากกว่าเดิมอีก
ท่านผู้ชมครับนั่นคือภาพของอ่างทองนะครับแชมป์สมัยที่2แล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มฤดูกาลใหม่ครับเป็นการปะทะกันระหว่างกรุงเทพมหานครเจอกับสุพรรณบุรีจะดูเดือดขนาดไหนอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ นี่ครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทั้ง5ท่านของเราด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณกรรมการครับ
ขอบคุณทั้งสองจังหวัดด้วยนะสวัสดีครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองทีมครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านเปิดฤดูกาลใหม่พากับเงาเสียงขวัญใจคนใช้แรงงานไม้ภิรมพร
รู้เธอรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ตะลึงชัยโยธนาวัฒน์เป็นไม้ภิรมพร
คือผัวนุนเนี่ยชอบพี่มากเลย
แฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทอง
สนุกกับการแข่งขันระหว่างกรุงเทพมหานครปะทะสุพรรณบุรี
พี่หวานน้อยไปหน่อย รักล้นพามาพาพี่จากใจ
4 ทุ่มครึ่งคือวันอังคารหน้าหลังละครจบ